ดูตัวนี้ก่อนครับ อันนี้เป็นแกนนี่นะครับ แกนนี่ก็จะติดดอกติดช่ออย่างเงี้ย ไอ้แกนนี่เขาจะ ช่อดอกใหญ่นะครับ ก็จะมีชมพูบางแล้วก็เป็นเข้มนะครับ แล้วแต่ช่อเนี่ย อย่างช่อนี้ก็จะสีเข้มเยอะนะครับ เนี่ยครับเขาจะเต็มอย่างนี้เลยนะครับ พวกแกนนี่นี่จะออกทั้งปีแล้วต้นใหญ่มากดูครับ ข้างบนก็จะเป็นช่อเต็มตลอดเลย พวกนี้จะเป็นพวงใหญ่หอมนะครับ แกนนี่หอม แต่ใบก็จะหนา แกนนี่ใบหนานี่อย่างพวงนี้โอ้โหอันนี้ใหญ่มากเลยครับ อันนี้ช่อนี้ใหญ่มาก แล้วก็เนี่ยฮะพอเขาออกช่อดอกเขาก็จะแตก ยอด3ยอดนะครับ ถ้าได้ช่อ1ช่อเขาก็จะแตก3ยอด อันนี้ก็เหมือนกันนะพอแตกช่อปุ๊บ เขาก็จะแทงยอดออกมาเป็น3ยอดนะฮะ3แยกตรงเนี้ย คือพวกนี้เอาไปถ้าพร้อมช่อนี่ยังไงก็ได้ยอดเพิ่มนะครับ ถ้าพร้อมช่อเนี่ยฮะอย่างตัวเนี้ยช่อถอดอย่างนี้ตลอดนะครับ แล้วก็นานนะครับ เป็นประมาณ2อาทิตย์ บางทีเกือบ3อาทิตย์นะครับ กว่าที่จะถอดออกมาหมดนะครับ พวกนี้ก็จะร่วงไปแล้วพวกนี้ก็จะขึ้นมาใหม่เรื่อยๆอย่างนี้ครับ อันนี้คือแกนนี่ นะครับพอเขาขึ้นอย่างนี้ปุ๊บแน่นอนแล้วเนี่ยเขาจะมียอดออกมานะครับ พวกนี้กิ่งยาวเลย สวยครับ เนี่ยครับพวกนี้ก็ นี่ฮะบางทีเนี่ยแกนนี่กิ่งเดียวกันนะครับ ต้นเดียวกันตัวนี้ออกชมพู ออกชมพูจางๆผสมกับเข้ม แต่บางกิ่งก็จะออกเนี่ยครับสีเข้มอย่างนี้เลยนะครับ สีเข้มอย่างนี้เลย แล้วแต่ช่อครับ อันนี้คือความแปลกของเขาครับแล้วแต่ช่อแล้วก็จะให้ดูตัวหนึ่งตอนนั้นมีคนนี่ฮะ มีคนหนึ่งเคยถามมา เขาว่ามันกลายพันธุ์ไหมจริงๆไม่ใช่ อันนี้คือกิ่งเดียวกันนะครับดูเกือบจะออกขาวเลยตัวเนี้ย นี่ครับตัวนี้เกือบจะออกขาวเลย มันจะได้ความแปลกตรงนี้ของแกนนี่นะครับ